สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก นะคะ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ <coughs> พ่อกินข้าวเช้านะคะ กินข้าวเช้าจ้า สวัสดีค่ะ <coughs> แม่ไม่อยู่นะคะ แม่ไปตลาด เช็ดปากเช็ดปาก อิ่มยัง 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 <laughs> อิ่มยัง อืม มาแล้วมั้ง อิ่มแล้วนะอิ่มยัง อิ่มยัง อืม โอเค เดี๋ยวนะ อิ่มแล้ว เอามามันถืออยู่ อิ่มแล้วพ่ออิ่มแล้ว ไหนเงยหน้าหน่อย ชูสองนิ้วหน่อย เออ คนเก่ง เออ เอาทิชชู่เปียกเช็ดปาก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>